สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพามาชมการติดตามนะครับ การทดลองตอนต้นไผ่บงหวาน ที่ผมทำไว้ ได้ประมาณตอนนั้นมันทำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ที่เริ่มทำวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตอนเช้าๆ เดินมาดู เห็นนี่เลยครับ รากแทงทะลุออกมาละ รากเร็วมากเลย ยี่สิบเอ็ด วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตอนเช้า ได้แค่ ห้า หกวันเองเนาะ หกวันเองครับ รากทะลุออกมาละ ก็แปลว่าประสบผลสำเร็จ ที่ผมทำทดลองเนี่ย เพราะว่าที่ตามรูปภาพครั้งตอนตอนแรกๆเนาะที่เห็นรากมันออกมาตามนี้ฮะที่ไผ่บงเกิดหน่อขึ้นมาใหม่มันจะมีรากแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะตอนมันได้ ก็เลยลองทดทดลองดู นี่ครับ ออกมาแล้วราก รากเร็วมาก นี่ยังเป็นต้นอ่อนอยู่นะครับ นั่นก็แปลว่า เราสามารถ ตรงนี้เราก็สามารถตอนตรงนี้ได้ ได้ต้นหนึ่งก็ได้หลาย หลายต้นพันธุ์แล้วครับเนี่ย ที่มันมีรากอยู่ เนี่ย ราก ตรงนี้ก็มีรากอยู่นิดนึง ถ้าขึ้นบนๆไปมันก็จะไม่ค่อยมีรากนะครับ แต่ก็มีรากออกมานิดๆนะครับ ก็น่าจะทำได้แหละผมว่า ผมก็จะทดลองต่อไปนะครับ ทดลองแล้วมาอัพมาอัปเดตให้ท่านติดตามดู นี่นี่อีกต้นนะครับ นี่ก็ออกแล้วนะครับ ราก แต่ออกข้างใต้ครับ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ขาวๆอยู่ข้างใต้ ตรงนี้ครับ จะเห็นไหมขาวๆตรงนี้นี่รากทะลุออกมาละ แต่ข้างบน ข้างบน อ๋อ นี่นี่นี่ เห็นนี่ ตรงนี้นิดหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนี่ยทุก ทุกข้อเนี่ยจะมี จะมีรากอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ด้านบน ด้านบนจะไม่ค่อยมี นั่นก็แปลว่าเราจะเนี่ย ได้หลายต้นเลย กิ่งพันธุ์ หลายต้นเลย ต้นเดียวเนี่ย เราไม่ต้องไปตอนกิ่ง เพราะไผ่บงที่ผมซื้อมานี่เป็นไผ่บงหวานชุดนี้ น่าจะเป็นพันธุ์เบอร์สองอะไรประมาณนี้ครับ ที่มัน ที่มันตอนกิ่งไม่ได้ครับ เพราะตรงกิ่งผมไม่เห็นรากมันนะ เขาว่าจะตอนกิ่งได้มันต้องเบอร์ใหญ่ๆเบอร์เก้าเบอร์อะไรนู่นนะเบอร์จัมโบ้นะครับมันถึงจะตอนกิ่งได้ ผมเห็นแบบนี้ก็เลยมาลองดู เนี่ยแปลว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวถ้ามันแก่ๆแล้วผมจะตัดไปชำดู แล้วก็จะมาอัปเดตอัปเดตให้ ท่านได้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ให้ชมหน่อดกนะครับตัวนี้ นี่ฮะ ตรงนู้น นี่ข้างใน นี่ครับ นั่นอีก หน่อดกมาก ต้นนี้ก็มีนี่ ออกมาเรื่อยๆครับหน่อ กินเรื่อยๆ <laughs> ผมปลูกก็แค่ห้าต้นนะครับ ก็ กินไม่ทันก็แจกเพื่อนบ้านไป ออกมาเรื่อยๆครับ ใครจะปลูกไว้ก็ น่าปลูกเป็นอย่างยิ่งเลยครับปลูกไว้กินหรือจะปลูกไว้ทำเป็นธุรกิจก็ได้เลยครับไผ่บงหวานกรอบอร่อย ไม่มีสารไซยาไนด์ที่ทำให้ปวดข้อปวดหัวเข่า เราแกงนี่ก็เหมือนเหมือนแกงยอดมะพร้าวครับ กรอบๆหอมๆหวานๆครับ กินดิบได้จิ้มน้ำพริกได้เลยครับ เห็นเขาเอามาตำเหมือนเหมือนตำมะละกอครับทำได้ด้วยเมนูหลายเมนูครับ ก็วันนี้อัปเดตให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้ผมตอนต้น ให้มันแก่ๆแล้วรากแก่ๆแล้วก็ตอนต้นแล้วก็เอามาอัปเดตให้ดูอีกทีครับผมสวัสดีครับ